ออกทั่วหังเนี่ยนะครับผม
บ่ทันได้ใหญ่กำลังเริ่ม
พันใหญ่ครับผมกำลังเริ่ม
กำลังเริ่มเริ่มได้
เริ่มห่างๆคือเก่าแล้วครับผมพูดไปหอดพุ่นครับผม
ใหญ่เด้
ที่มาเอาพี่ก่อน เล่มเบิง พอได้อออีกคือเก่าครับผม
ปาด นี่จ้า สิบแปด
แห้งคัก
ปาดนางเอกดอกนี่เอาเอา เอา
เพิ่นครับ
งามเลยจ้ะพี่น้อง
อืมพอดอกงาม
เออ
พี่ยังงาม
อืม
อืม
ดอกสวยๆแล้ว
ของเพิ่น แต่เก่าเพิ่นกำลังแสบๆครับรุ่นนี้
ทองดำคู่เลยเนี่ย จ้าอู้
นี่ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่สิบสองเนาะค่ะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กมื้อนี้ พาหาเห็ดคือเก่าเนาะ
ครับผมมื้อนี้
แต่ว่า แต่ว่ามาไกลจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้มาภูเขาครับผมมาปีนภูปีนเขาอีกแล้วครับผม
คืนหอดหลายอดบ่ได้แม่นบ่
แม่นครับคิดฮอดเขาคือเก่าครับผมมาภูจองตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม
กะไปตามรุ่นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเนาะมื้อนี้ขึ้นหอดเขาสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะสิมีเห็ดหยังแหน่
แม่นครับผม
หลักๆก็สิมาตามเห็ดบดเห็ดลมเบิ่งเนาะ
แม่นครับผม
ออกหรือยังเนาะ
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้ะ
ไปครับผม เริ่มต้นเข้ามารอเบิ่งเห็ดขอนครับผมพอแล้วล่ะครับผม
โอ้ออกอยู่ตัวละ
ออกทั่วหังเนี่ยนะครับผม
บ่ทันได้ใหญ่กำลังเริ่ม
บ่ทันใหญ่ครับผมกำลังเริ่ม
กำลังเริ่มเริ่มได้
เริ่มห่างๆคือเก่าแล้วครับผมพูดไปหอดผลครับผม
ใหญ่เด้อ
ที่มาเอาพี่ก่อน เล่มเบิ่ง พอได้อออีกคือเก่าครับผม คนครับ
นี่มื้อเช้าหนาวๆเนาะ
แม่เมื่อคืนนี้เอา
เอาแม่นบ่อ้าย
เอาเทิงหนาวเทิงเอาจังแนวใดเฮ็ดสิออกของบ่จักครับผม
นี่นะเฮ็ดออก มันเอาโดดอยู่ แต่ว่าคันมื้ออื่นให้งาม
เบือนนี่งาม เบือนบ่ยัง
<laughs> พี่น้องเพิ่นฮู้ว่าเฮ็ดออกเพิ่นก็สิมานอนเลยเนาะบางคนเนาะ
แม่นเดี๋ยวเพิ่นเลยมา
มานอนหานอนไต่
แล้วก็ออกบ่หลายดอกครับห่างๆ
แต่ไม่คิดว่ามันหนากว่ารอบก่อนอยู่เด้อ้าย นี่แต่ว่ามันหา บ่ใหญ่
บ่ใหญ่
จงไว้บ่ใหญ่ค่ะม่วนนี่
แม่น
น้อยอยู่เนาะ อันนี้หลังเขียวพี่น้อง
มีหลังเขียวอยู่เนาะ
ออกจังได หลังเขียวก็มีคนนี่ แสดงว่าเพิ่นออกไว้ตลอดเลยเด้นี่
แม่น
กำพืช มันหลายหลุดเลยค่ะ งาเพิ่น บ่แม่นขอนเด้อจ้ะ
<laughs> โอ้ยหอนทั้งพี่น้อง ปีนผู้ขึ้นมาผมไม่กี้กำลังขึ้นมาครับผม พอกี้ขึ้นมาก่อน มานั่งเศร้าเมื่อยก่อนได้นี่ เอาขึ้นมา อืมชีวิตนักสู้นักสู้ครับนักสู้ นักสู้ชีวิต ขึ้นมา
เมื่อย
เมื่อยวะ อ่าครับผมเปลี่ยน ไม้ขึ้นมาหลังเขาครับผม เมื่อกี้เนี่ย หาเห็ดขอนมาเห็ดขอนก็ออกบ่หลายดอกครับผมก็เลยขึ้นมารอหลังเขาอีกครับผม ขึ้นมากับมาพอเห็ดผึ้งแดงข้ามครับพี่น้อง โอ้
นี่คือสายแบบ
ออกมาแนวไหนเนาะเพิ่น
ดอกเดียว
แต่กระดอกงามอยู่ดีครับผมทองเหลืองหุ้ยเตียวปลาคาเพิ่นก็คือเก่าแล้วครับผม
ทองเดียว เอกลักษณ์ของเพิ่นนี่ดอกนึงเฮ็ดหยัง
เอา ใส่
ของตองบ่
เพิ่งตองไว้จ้ะครับผม
ผึ้งขาเตี้ย เห็นบ่
เมื่อกี้ก็ถอดเสื้อออกอีกตัวหนึ่งเด้อครับผม เมื่อเช้านี้หนาวหลายใส่มาสองตัวเสื้อแขนยาวครับเสื้อแขนสั้น
หนาว ย่างขึ้นภูบัดเดียวฮ้อนเลยจ้ะ
นี่คือเพื่อหอนครับผมไปครับลุ้นน้ำกันครับว่าหลังเขาสิมีเห็นหยังครับผม สีชมพูครับผม นางเอกผู้จองดอกจืดเบิดพี่น้อง
อ่าคือดอกหน่อยแต่ละ
<laughs> เพิ่นออกใหม่ที่ไม่คิด
กำลังเหลื่อมบ่
น้องดำอีกครับผม
เอ้ย
ออกมาใหม่อีกครับ
สวยๆจ้า เอ้า
เพิ่งแดงข้ามอีกด้วยครับนี่
แต่มีอนาคตอยู่บ่นี่อ้าย
แม่นเห็นมาดอกแรกแล้วก็มาดอกนี้อีกเนาะโอ้ย
โอ้ขาตันขาตัน
เพิ่งไข่ครับผมดอกงามๆ
อืม
คู่เถียวบ่ค่อยเห็นเราเห็นมาเห็ดเผิงเนาะ
จ้ะ
คนอยู่ในหู
นี่ยังโอเค
โอ้ยไต่ใหม่ไหม
โอ้ไป เอาได้บ่ได้
บ่ได้ขึ้นมาจากมือสองมือบ่
ลายหมาเลย
ลายมือเนาะ
โอ้บ่เอาดอกเนาะ
เอาบ่ได้ดอกไม่คิดดอกนั้นเด้เป็นหยังคือหลุดออกลิงบ่จ๊ะ
คือสิปลูก โอ้ดอกนี้เอาได้อยู่
อะไรเนาะ
ทองขาวอยู่จ้ะ
ลิงเก็บเด่นนี่แหละครับนะ คนดีครับผม
ดอกนี้เป็นยังไงโอ้ดอกนี้ก็
เอาไว้น้ำกัน เอาบ่ได้ได้ดอกเดียวเนาะ
จ้ะ เอาดอกนี้งามเลยจ้ะพี่น้อง
สุดยอดเลยครับดอก
จ้ะ ดอกนี้ก็
งามอยู่ครับผมอุ้ยขาเพิ่นเนาะ
โอ้ ย ความหนามาหนาคักแต่เตะเลยจ้ะหลัง
ได้บ่นะ
ดอกนี้บ่หนาได้
ส่งบ่เป็นตาได้
ถ้าจะไปแกงก็ได้อยู่แต่ว่าบ่เอาดอก
อืมมาถือกินสีครับเก
เอ็ดก็ถึงผู้บ่ค่อยปวดปานไหนเนาะ
อืม
นี่
อืมพอดอกงามแล้วครับผมบัด
เอ้ย มองไม่เห็นที่คือๆอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
นี่อ่ะ พี่พี่ นี่ มีสองเห็นไหมนี่
สองดอกมาอยู่นี่เนาะ
เอา เอาดอกได้ก่อน
เอาดอกนี้กัน นี่
บานงามๆหน่อยเนาะ
งานงามครับผมโอ้ทองขาวจนพูนเด้อครับผม
โอ้นะทองขาวจนพูนจ้ะพี่น้องอีกดอกนะ
บ่ได้ขึ้นมาหลายมือเพิ่นก็บาน
พี่อีกดอก
ตัวเปื่อยก็มีเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ
ตัวผู้นะครับ
เป็นเชื้อ เอาดิบ่ ท้องมันขาวๆอ่ะ
อืมไหนตัวละ คุณนี้ครับผม
ดอกนี้เป็นต้น
ดอกนี้เลยเนาะ
บานดอกใหญ่เลยจ้ะ นะ
เอ้ย บานเทอเลอร์
อุ้ย
ยังล่ะ
โอ้ย
เอาบ่ได้เลย
บ่ได้
หลังงามแต่ว่าทองบ่ได้เรื่องเลย
<laughs> หลัง งามแต่หลัง
พี่ยังงามของแท้ครับผมบาด
นี่จ้ะดอกนี้งาม
ดอกเมื่อกี้นี่ผุ
จ้ะ
เอาการให้ดอกนี้
ดอกนี้สวยบ่มีแม่งกินจ้า
อืมตรงงามอยู่ครับผมดอกนี้
นี่จ้ะ เอาได้จ้ะเอาได้
เอ้ย
เอ้
เมื่อนี้ครับถือ
ยคือเป็นจังซี่
กินไปเฟืองหนึ่ง
ขามาแดงดีแท้ กินเครื่องหนึ่งเนาะได้
เอาบ่ได้บ่ ได้อยู่
จ้ะ
เออแดงจริงๆเลยครับผม คันไม่แน่นี่ก็ไข่อยู่ได้เนาะ
จ้ะ
พอเพิ่นจะมีอนาคตนะครับผม
โอ้ยคนนี้อ๋อ
เพิ่นจะออกจนกว่าดินจะแห้งอีหลีเพิ่นครับผมเฮ็ดก่อนเพิ่นทนกว่าหมู่อยู่ครับเพิ่นเฮ็ดออกเนาะ
แม่นจ้ะออกออกได้ทุกสภาพ แต่มันบ่ค่อยมักแฉะหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ มันมีที่สิแม่นเพิ่นเขาเนาะอาจบ่เหลือหรอกเหลือดอกน้อย
ครับ
จ้ะ ปา
บานแล้ว
หวานทะเล
โอ้แต่ว่าบานทองนะ
งามแห้งเนาะท้องสวยเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้คือเป็นจังไหนคือเป็นคือดอกไม้
เพิ่นแห้ง
ตากแดดแห้งเนาะ
แม่น
อืม
<laughs> หาเตี่ยหลาย โอ้คน
พี่นี่ไอ้ แดงองตรงอยู่แต่ แดงองตรง
ก็
โอ้
อืม
จ้ะ จ้ะ
โดนแค่ไปหลายเติบ
นี่ อีกดอกจ้ะ
เริ่มล้างแตกแล้วครับผม
จ้ะ พาดนางเอกดอกนี้คือสวยแท้
<laughs> ดอกงามเนาะ
จ้ะ จ้ะ ดอกสวย
นี่พ่อได้เก็บเนี่ยอยู่ครับผม
ๆจ้ะ
เฮ็ดกอมือนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่คือคือครับ
บางโฮมที่เขาเจาะบ่เขาก็เหลือ
แมน
มีดอกน้อย
แต่บางโฮมที่เพิ่นเขากับบ่เหลือ
แม่น
อ่านี่ครับผม
อันนี้ด่างในจักหน่อยแต่ว่าก็ยังสวยอยู่จ้ะ อ้าวเฮ็ดอันนี้คืองามแท้อ้าย
ไอ้แค้น
ไอ้เพิงเขาเคน
เอ้
จ้ะ
ย
อุ๊ยสวยจ้ะ
มาไปคลิกมาเบิ่งนี่ โอ้ย
มีลูกทำได้อายอายเห็นลูกเพิ่นบ่
โอ้นี่บ่
แม่น
นี่บ่
แม่น
อืมแบบงามเลย
ปาด เฮ้ย นางอีกนางอีกพี่น้องมึงแน่จ้า ปาดดอกเดียวในแกงอิ่มเลยอ่ะนี่
ไงงามขนาดครับผม
เอ้ยสวยๆสวยๆอีกตัวกระตาอย่างนี้ด้วย
เฮ้ย ตาหน่อยเต็มแล้วเนาะมาใส่ตาสองครับผม ตาสองก็มีเห็ดกระด่างนำครับผม
โอ้ยอ่ะ ไอ้ ดอกนี้งาม
เปิดพี่น้องพวกนี้ครับผม
ปาด
อุ้ย
อย่างสวยดอกนี้ฮะ สิบแปด
แห้งคัก ปาด
สาวสิบแปดเลยนี่ไอ้ สิบห้าสิบหกจนหย่อน
<laughs>
เฮ็ดกระด่างก็มีด้วยจ้ะพี่น้อง
นั่นครับผม
จ้ะ
อ้าว ไปเดินต่ออีกครับผม ดุดน้ำกันอีกครับผม ว่าสิพออีกบ่สีชมพูครับผม ขึ้นมาหลายรอบเลยเด้ครับบ่ค่อยพอ ขึ้นมารอบนี้พอแน่อยู่ครับผม
อืมเพิ่นนี่
<laughs> เดินข้ามโอ้ขา
โอ้ ค่าบ่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะดอกเนาะ
แม่ อันห่มละดอกบางห่มก็บ่ออกเนาะ
แม่ ใบกระโปกเลย
จังเดือบ่
สีชมพูแม่ครับผม
โอ้ยขาเพิ่น
หายากดีเนาะ
จ้ะ
อืม
ทองก็โอเคจ้ะ เอ้าหนังหกสีส้มจ้ะพี่น้อง
ออกมาแบบจังไดอีกเนาะครับ
ออกมาเฮ็ดละงกออกเดือนสิบเอ็ดบ่
แม่นพฤศจิ
สิบเอ็ดสิบสองเลยเนาะเดือนพฤศจิกาเนาะ
พฤศจิกาเดือนสิบสองเอ้าน่ะไม่ดอกจูมเหมือนตัวจริงๆเปิดออกแม่
บาน โอ้บ่จุ่มก็มีบ่
แม่นเปิดออกให้ดีๆเถอะ
โอ้นึกว่ามีแต่บานเมื่อกี้เอาไปล่ะ
อืมเราจะมีแต่บาน
เอาไปแล้วหนึ่งบาน ว่าจะไปปนเนาะ
อืม
อ๋อมีจุ่มอีกอยู่ อุ้ยขาเพิ่น จ้ะ บานบาน
บานเทเลอร์ครับผม
ไอโก้จ้ะ
บานใหญ่เนาะบานงามครับผม
บานใหญ่ใหญ่หนาดี นี่จุ่มเพิ่นจ้ะทั้งจุ่มทั้งบานน้ำกัน จุ่มก็สวยๆ
จุ่มแดงจุ่มก้อมดีเนาะ
จ้ะ ขาแดง ขอหมดแล้ว
มาทาน อ้าวดำโคไม่แล้วครับผม
น้องดำน้องดำ
แต่ก็ห่างเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
อ้าวไปเฮ็ดอันนี้ออกเฮ็ดผึ่งแดงข้ามมีสิทธิ์เด้อครับผม
เอาไปออกน้ำกัน
พอมันเป็นหมู่กันเนาะเพิ่นเคยออกน้ำกันเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าก็เห็นมาแน่อยู่ครับเห็นเพิ่งข้ามเพราะท่านหลายกันเลย
ดอกง่ายเลย
นี่ครับผม
แกงแสบด้วยเฮ็ดอันนี้เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ อืม
บ่เป็นเห็ดโกนะเมื่อกี้แดงสำครับผม
นี่ แดงหลังช้ำจ้ะ
โอ้ยมันเป็นตาหักกัน
ฮา
เห็ดตกออกอยู่บ้านนี่
<laughs> เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน เพื่อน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 
นี่ครับ อืมตัวออกเลยเนาะ
อืม คำละดอก อีกจ้า
อู้งามแฮงครับผม เพิ่นเกิดใหม่ครับผม
ว้าพี่อ้าย ไอ้จะจุ่มเลยนี่ ตืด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 หมาน้องดำแล้ว
เอ้ยพี่น้องไงครับผม แต่เก่าเพิ่นขึ้นมาเพิ่นบ่ค่อยเพาะได้นี่
มา
เนาะเพิ่นกำลังออกครับผม ดินกำลังเริ่มมัง
หมาน้องดำ
คุณน่ะ
เพิ่งกำลังค่ะพี่น้องกำลังเริ่มจ้ะ
ผลทางใดเพิ่นอีกเมื่อกี้
ปื้ยดอกเนี้ย
เพื่อ
อวบๆเลยจ้ะ
อู้เหี่ยงกันไปเลยครับบัดนี้
ปาดเป็นหมูอยู่เนาะ
เป็นงูครับผม
นั่นนั่นนั่น
อืม นั่น
อีกอีกเนอะดอกอ้วนๆเลยอ่ะ เฮ้ย พี่อีกสอง คู่แค่คู่แค่คู่
ตุกพุกเลยบัด อืมแกงกำลังแสบๆครับรุ่นนี้
น้องดำคู่ด้วยเนี่ย
แม่น คู่รุ่นนี้บ่ย่านย่านแต่บ่คู่
จ้ะ อีกจ้ะ อุ้ย
โอ้ยนี่อีกดอกนึงครับ
เอาไปตองออกมาสูนเพื่อนที่ไรนี่
เนาะ
ไม่ได้แนมเห็นเด้อ เปิดไปตองออกเห็นเพื่อนเลยจังคอยสูนถือเพื่อนที่เย็นเย็นจ่อยเลย
<laughs> นี่เลยครับผม
จ้าโอ้
เห็ดเพิงดำออกทรงถ่ายเดือนพฤศจิกาบ่
แม่นหลายปีนั้นเห็นบ่ปีนั้นเขาได้หา
เนาะ ทั้งเห็ดอัน
ถึงเฮ็ดเผิง
เพิงแดงเนาะ
แดงขามถึงเฮ็ด เผิงดำ โอ้เฮ็ดอันเผิงอันนี้ติดกันขึ้นมาเลย
เพิงสม
จ้า อืม
อุ้ยสองตัวนี้
จ้ะอีก รุ่นนี้แกงแสบเด้อหลายเนาะ
แม่นครับผม
อีกจ้ะ
นี่แต่งามๆครับผม
หลุนพอดีเลย
มารอบนี้รอบ รุ่นพอดีเนาะ
พอดีอ้ออ้อ อุ้ยไอ้ อืม เอานี่ตุกปุกอยู่ขาเพิ่น กำลัง เตาะเปาะ
อุ้ย
จังไหนนี่
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเมื่อกี้ กลุ่มสามอีก
เอ้ยนี่เพิ่นสิแตกอันแฝด
เนาะ
จ้ะ
แต่เพิงแดงกับท่านเห็นดีแววหลายปานใดเนาะ
จ้ะกำลังโซเซมอ่ะพาดเป็นออกก้อนหมูบ่ไอ้
แม่น
พาด
แบบงามเลยครับผม
แกนดีได้จ้ะพี่น้องแนวนี่ พี่ไอ้ อ่าเมื่อกี้จะได้เอาเห็ดอะไรออกได้ไอ้เต็มตายเลย
เฮ็ดกระด้างเนาะอ้อ
สิได้เอาเห็ดกระด้างข้างล่างออก
แม่นครับผม
กระด้างออกใส่ถุงผ้าเนาะ
แม่นแม่น นี่คือละครับผม
จ้ะ เต็มสองตาแล้วจ้ะ
เอ้ยเต็มสองตาเลยเด้อครับพี่น้อง
แต่ว่ามีเห็ดกระด้างข้างล่างสิได้เอาออกเนาะ
แม่นครับผม
นี่เดี๋ยวดอกนี้แหละ <laughs> นึกว่าเบิด
ใช่ละ
เนี่ย
กำลังว่าสิไป ออกมากำลังเห็นตอออกขึ้นมาอีก
นี่อีกนี่อีกนี่
อืมตอออกอีหลีครับผม
ตัวแดง
ก็แดงอีกครับผม
ไม่ข้างล่างอ่ะ
อู้งามให้ครับผม
อึ๊บ จ้ะ ยังบุกกินเนาะ ไม่เป็นอย่างเนาะอ้อ
เป็นจะได้บูบเนาะ
รูปแล้ว
ต้องใช้สิมันไก่เคลีย หากินกับพอ
บอก ไก่กับนกเนาะบอกไก่ปลากับนกเนาะเคลียร์ออก
แม่น พอคนเคลียร์ไปตองถึงเฮ็ดกระโปงออกเลย พอคนเคลียร์หลายแห่งมันเนาะ
แม่จ้ะ
คนเคลียร์หากิน ไก่ป่า
จ้ะ
ดอกนี้อุ้ยตุกปูขนาดครับผม
ให้หน่อย
<laughs> นี่ตะลุนนี่เนาะงามเนาะ
นี่จ้ะ แม่น ปา
เออเป็นไงเป็นครับผม
ด อยู่นี่อีกเนาะอ่ะจุ่มนึงเนาะ
คุณ จุ่มหนึ่งครับผม นี่ตะดอกงามเลยครับผม
เขียนเขียนนุ่มๆได้เนาะ
แม่นครับผมโอ้มางวดนี้แถวนี้นี่
มันเห็ดผึ่งเนาะ
มาเทศเพิงดำครับผม
ผึ่งข้าวกำผึ่งดำ ดอกกับบ่ทันได้ อายุหลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ดอกก็ดีแกงเลยจ้ะ เออ
เอา เกือบเต็มตาครับผมถือว่าเต็มแล้วครับเนี่ย
เต็มแล้วตาหน่อย ปาดจนสิบ่ยัง
จอมคือแดงดีแท้
โอ้ยบ่ได้เด้ออ่ะ
เมื่อไหร่บ่
แม่นนิ่มนะ
นิ่มแล้วว่าโอ
เอาไปเป็นเสือ้
ยเป็นเสือไปเรานี่เดี๋ยวบัน
ดอกนี้น่าสิได้แข็งอยู่ดอก
เอ้ยดอกนี้งามอยู่ครับผม
อ่ะแข็งจะท้องขาวอยู่
ดอกใหญ่ๆเนาะ
นี่จ้ะนี่
ลมนี่เลยดอกนี้
เพิงขาลายจ้ะ
ห้อยไก่ห้อยหมูเขียวแท้
มองก็กันอะแต่ว่าเป็นลม
อืม
ลมไม่ไหม้นี่ล่ะ อีกจ้ะ
โอ้งามครับ
ดอกนี้งามเพียงหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เป็นหอย คือหอยกัดเต่าป่ะ
<laughs> จังหวะ
อีกจ้า
ดอกนี้อยากแห้งนี่เนาะ
แม่นจ้ะ ข้าวดีบ่
จุ่มงามแห้งครับผม โอ้
กำลังเหลื่อมที่ละไอ้
ย
เมื่อคืนได้เดี๋ยวเปิดพัดลมนอนแม่นวะ
แม่นเพิ่นหอนเอาครับ
อืมเกิดในหลุม
ยามมื้อเช้าเพิ่นหนาวแน่เนาะ
จ้ะ อืมขายางลงหน่อยเนาะ
แม่นครับผ้าอวยกลับแล้วครับผม
ปาดกอแดงดอกนะ
งามคักเนาะ
กอแดงทางลงคน
โอ้ย
เขียนให้จ้ะพี่น้อง
ใช่อีก
ดอกนี้คือบ่ปานไหน คือบ่งามคือกัน
<laughs> นี่นำกันพอขี้หลายเนาะ
โอ้ยบ่เอาดอกไอ้
เอาดอกเอาหาน้ำอีก
เสือไป ขาลายอีกจ้า
งามแห้งครับผม
จ้ะนี่อีกไอ้ ตะเปาะตะแปะ
กำลังโผล่เนาะ
<laughs> กำลังตะเปาะตะแปะ
ดินยังสุ่มแห้งอยู่ครับผม
จ้ะเก็บ
ที่คิดเกิดไปเรื่อยๆอยู่ครับผม
เก็บเห็ดยาวๆเนาะ
แม่น
อืมไปจุ่มๆมาไอ้เนาะ
ขาวดินเลยครับ
พี่อ่ะ จ้ะ
จุ่มกำลังงามเลยครับ
พี่อีกอ่ะ เอาแต่จูมหน่อยเนาะ
เอาที่จุ่มเพิ่นครับผม
กับปานสวยๆเนาะ
แม่น
<laughs> เดี๋ยวพี่น้อง อืม งามไม่ไหวพี่ ฟังกับป้าเนี่ย
โอ้ยงามสุดยอดเลยครับ
อู้ทางไอ้ จ้ะ อืม นี่จ้ะ ปลาเนื้อเมืองก็เอาเนาะ
แม่น
เห็นน้ำหมอกแกงเสบเลยจ้ะ
มาเอาบ่ได้เนาะ
เอาจ้ะ
อือดอกน้อยๆก็มีอีกครับ
แม่มีลูกเพิ่นนะ
แม่น เพิ่นบ่ถือฝนเพิ่นละดอกแข็งดีเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดน้ำหมอกครับผมช่วงนี้
อ้าว ทางลงมา
ย่างลงมาพี่น้องทางย่างเมื่อมาเบิ่งค้อนเฮ็ดอีกครับผม
แม่บางอีกคนนี้เนาะ
ก็มีอยู่ครับผมนี่
เป็นบางคนเนาะ
เป็นบางขอน
บางคนก็บ่มีหยังเลยพี่น้องมีกี
หลายแต่บ่มีแหละครับผม
โอเค เริ่มไปแกงเนาะ
แม่นครับผม มาแกงใส่กับเห็ดกอคือคักแท้
แซ่บหลายแกงใส่
แซ่บหลายครับผม
แกงใส่เห็ดกอเห็ดกอกระน้ำแดง ใส่บักบัวน้ำจักหน่อย
คือแห้งครับพี่น้อง
เบิด เบิดละอ่ะนี่จำ
เด้เฮ็ดเพิงตองบ่เมื่อกี้
แม่นอ่ะ
เนาะ
ขาเตี้ย
เพิ่งขาเตี่ยเพิงตองครับผม
อู้อ้วนดีตัวละ จ้ะ
อืมออกจากเฮ็ดขอนมาเลยครับผมเฮ็ดขอนก็บ่ค่อยมีครับผม คือเห็นนั่นแหละครับผมเก็บหน่อยๆเล็กๆก็พากันออกมาแล้วก็สิลงเมื่อแหละครับผม
เอาก่อน
ก็ได้เก็บเฮ็ดขาวดินน้ำทางลงเมื่อครับผม
งาม สวยสวยเก็บก่อน
ขาวดินบ่ถือฝนก็งามอยู่เด้อครับผมแข็งดีครับผม
แข็งหนาดิ
แม่นดอกนากูเก่าเด้อครับผม พอเพิ่นเขางามเพิ่นแน่ล่ะครับ
น้ำหมอก
น้ำหมอกครับผม
อู้ลูกมาเป็นพญานั่นตกมาแตกเลย
โอ้ขนาดตกลงยังบ่แตกของแท้เด้อครับ <laughs> แข็งดีครับเฮ็ดขาวดิน นี่พอได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับผม ก็สิเก็บทั้งทางลงเมื่อนี่แหละครับผม ก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเบิดผู้ดอกดอกครับผม เพราะว่ามัน
ทำแล้ว
ค่ำแล้วครับผมจะเป็นข่อยอีกแล้วครับผม
ฝนเริ่มย่อยเม็ด
ฝนก็มีการย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กครึมๆนะครับมื้อนี้เอาเอาแน่นี่ เสียในเฮ็ดขอนบ่เกิดอีก ต่อเนื่องกันบ่ครับ ไปครับผม
แต่บาง
เอาครับผมมาเบิ่งยอดได้ยอดมันครับผม ขึ้นภูขึ้นหอดเขา มาหาเขาครับผมมื้อนี้ มาเบิ่งกับแม่กิ๊กครับผม
ผลงานวันนี้จ้าขึ้นหอดผู้ขึ้นหอดเขา
มาหอดรถติดรอยแล้วครับผม
หมัน ใส่สาม อย่างเลยเนาะ
แม่นครับผม
สองกระตากับอีกหนึ่งถุงจ้ะพี่น้องส่วนอันนี้เป็นเห็ด หลังเขียวด้วยจ้ะพี่น้องเห็ดซุปจ้ะ
นี่ครับผม
ก็บ่ได้หลายไปดอกจ้ะได้ประมาณซุปหนึ่งนี่แหละเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่ามันเทิงผักนำจ้ะไม่กี้เก็บผักไปกินน้ำค่ะ ผักเมกกับผักอันนี้เนาะ ผักหยังผักเหมือด
ผักเหมือดเติมป่งแล้วล่ะครับผม
จ้ะผักเหมือดผักเหมือดคนจ้ะพี่น้องแต่ก็บ่หลายดอกจ้ะ กระตานี่เป็นเห็ดผึ้งล้วนๆเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งเบิดสุดอกเลยจ้ะแต่ว่าหลักๆก็แม่นผึ้งดำเนาะหลายกว่าหมู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
ผึ้งชมพูกับบ่หลายดอกจ้ะแต่ว่าดอกใหญ่ๆพี่น้องประมาณจักดอกสี่ดอกสี่ห้าดอกจ้ะพี่น้องแล้วก็ผึ้งขาลายเนาะ
ครับผม
ผึ้งแดงข้ามก็มีเห็นสองสามดอกจ้ะพี่น้องส่วนกระตานี่เป็นเห็ดกอแดงค่ะกอแดงล้วนๆก็มีเห็ดละโงกสองสามจุ่มไว้
แม่นครับผมเห็ดละโงกหลงฤดูครับผม
จ้ะกอแดงล้วนๆค่ะเพราะว่าเมื่อเช้าเอาใส่กระตานี่อยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่เนาะเหลือตาเหลือตานี่ก็เลยมาใส่ตานี่พอดีเลยจ้ะพี่น้องเห็ดข้าวดินเมื่อกี้ก็ใส่ถุงจ้ะกะบางดอกบ่ได้เก็บให้เบิ่งจ้ะเห็ดข้าวดิน
แม่นครับผม แม่นครับผมเห็ดขอนดอกอ่อนๆกับบ่หลายดอกครับผมบ่พอแกงครับผมกำหนึ่งครับผมตามที่ในคลิปนั่นแหละครับผม
กำหนึ่ง จ้ะกำลังเริ่มพอจักเนาะ
ครับผม
ค้อนบ่ทันได้แห้งดีปานใดจ้ะเพิ่นก็บ่ได้ออกบ่ทุกค้อนเลาะเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่สิบสองไม่แน่นอนเนาะ
แม่น
ลงอีก
สิบสองสิบสองอยู่
สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้องแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กพาขึ้นภูขึ้นเขาเนาะผลงานถือว่ามันสุดยอดจ้ะแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กอะขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe กดกระดิ่งนำด้วยจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้าวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม